สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกลดาเหล่าธรรม เพลงปากชมบ้านฉัน บ้านฉันอยู่ติดน้ำโขงฝั่งโน้นนั่นคือภูเขา วิวสวยสุดแสนชื่นบาน สนุกสุขสันต์รื่นเริงชื่นใจ ปากชมนั่นไง ให้คนไทยรักสามัคคี รักกันรักกันสามัคคี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤษณาอินอ่อน เพลงรำวงคองก้า ชุมชนของเรานี่ดี มีประเพณีที่สืบทอดกันมา บ้านเรามีรำวงของก้า สนุกหรรษาเรามารำวง น้อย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 นี่น้อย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 นี่น้อยน้อย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิษฐาสามารถ เพลงบ้านแสนสุข บ้านของฉันนั้นมันน่าอยู่ มีคุณปู่และมีคุณย่า มีคุณพ่อคุณแม่และน้า มีคุณพ่อคุณแม่และน้า เปี่ยมอุราสุขสันต์บ้านเรา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเข็มพรนครโพ เพลงดอกไม้แสนสวย โน่นดอกไม้แสนงาม ฉันเห็นมันสดใส กลิ่นหอมชื่นใจ ให้สดชื่นจริงเอ่ย
สวัสดีค่ะ นางสาวจนิสตาทาตาค่ะ เพลงเข้าวัดทำบุญค่ะ เข้าวัดเข้าวัดเข้าวัด เข้าวัดทำบุญกันนะ พระจะพาสวดมนต์ทำบุญ ช่วยค้ำจุนให้ชีวิตนั้นดี เมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขาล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 า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันจิราอินทนามค่ะ เพลงทุ่งนาไร่อ้อย ทุ่งนาเรานั้นแสนกว้างใหญ่ ปลูกอ้อยมากมายมีใบเขียวขจี ประโยชน์ของอ้อยก็มากมี รสชาติหวานดีทำเป็นน้ำตาล
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราวรรณทับทุม เพลงทุ่งนาเขียวขจี ทุ่งนาเขียวขจี ทุ่งนานี้มีไว้ปลูกข้าว ข้าวเหนียวและข้าวเจ้า พ่อแม่เราปลูกข้าวทุกปี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์ศรีมงคลค่ะ เพลงเพื่อนของฉันค่ะ เพื่อนของฉันนั้นมีมากมาย มีหลากหลายทั้งตัวเล็กน้อยใหญ่ มีผู้หญิงและมีผู้ชาย มีหลากหลายเพื่อนของฉันเองขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิราตะลุวัน เพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูยิ้มแย้มแจ่มใส เด็กๆก็รื่นเริงใจ คุณครูยิ้มให้เด็กๆสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎาพรจอมทอง เพลงเราตื่นแต่เช้า เราตื่นแต่เช้า เราตื่นแต่เช้า เราตื่นแต่เช้าอาบน้ำแปรงฟัน แต่งตัวเร็วพลันทาแป้งสวยจัง เราชวนเพื่อนนั้นรีบไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนทิชาแก้วแก่นคุณ เพลงทุ่งนาบ้านฉัน เต่าเต่าเต่า เต่านั้นอยู่ในนา ปลาปลาปลา ปลานั้นอยู่ในน้ำ ทุ่งนาของเราสวยงาม มีปลาในน้ำ มีเต่าในนา มีปลาในน้ำ มีเต่าในนา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชโลพรพรหมลักษณ์ เพลงต้นประดู่ อุ้ยนั่นต้นประดู่ ต้นไม้คู่บ้านฉัน มองเห็นอยู่ทุกวัน เรารู้กันชื่อบ้านเรา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐการเจดี เพลงรุ้งเจ็ดสี รุ้งมีเจ็ดสี พวกเรามีสีสวยสดใส มองเห็นแต่ไกลๆ เอ๊ะ นั่นไงคือรุ้งกินน้ำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกาโคตรสมบัติค่ะ เพลงตื่นแต่เช้าไปเรียน เราตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าเพื่อไปโรงเรียน ไปเรียนเราฝึกอ่านเขียน ไปเรียนเราฝึกอ่านเขียน เราขยันอ่านเขียนเพื่ออนาคตเอ่ย
สวัสดีครับ กับผมนายณัฐวุฒิบุญช่วย เพลง เสื่อกกบ้านฉัน เสื่อกกสีสวยหลากหลาย มีมากมายอยู่ที่บ้านฉัน เสื่อกกเราเอาไว้ใช้นั่ง เสื่อกกเราเอาไว้ใช้นั่ง เสื่อกกบ้านฉันสีสวยถูกใจ เสื่อกกบ้านฉันสีสวยถูกใจ
สวัสดีค่ะ นางสาวปฏิรดาวรรณชาติ เพลงชวนน้องเต้นรำ เด็กๆจ๋าเรามาร้องเพลงกันยินดี ชื่นชีวีทำนองสนุกสนาน เสียงสูงต่ำก็ดีมีความงาม มาร้องเพลงเต้นรำกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณนันท์จันทวัน เพลงเมืองเลยบ้านฉันน่าอยู่ เมืองเลยบ้านฉันน่าอยู่ มีภูสีเขียวมากมาย หน้าหนาวก็เย็นสบาย หน้าหนาวก็เย็นสบาย ผู้คนมากมายต่างมาท่องเที่ยว
สวัสดีค่ะ นางสาวพัชรพันธ์พิมานันท์เพลงนกน้อยตัวกลม เจ้านกตัวน้อยน้อยบินล่องลอยกลางสายลม เด็กๆก็ได้เชยชมนกน้อยตัวกลมช่างน่ารักเอ่ย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิดาเจริญ เพลงทุ่งนาของฉัน ทุ่งนาของฉันสดใส ฉันชอบไปชอบไปทุ่งนา ทุ่งนามีหอยปูปลา ทุ่งนามีหอยปูปลา พวกมันพากันเล่นน้ำเอ่ย พวกมันพากันเล่นน้ำเอ่ย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรายินดี เพลง เป็ดน้อย กาบกาบกาบ ชอบอาบน้ำในคลอง ตาก็คอยมองจ้อง สองฝั่งคลองมองหาของกิน เคยได้ยินกันไหมหนูหนู มีใครรู้ว่าตัวอะไร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนภาวิเชียร เพลง ดอกไม้บ้านฉัน หน้าบ้านฉันมีดอกไม้ แม่ปลูกไว้เพื่อใช้เชยชม ดอกบัวดอกเข็มดอกลั่นทม ใครๆก็ชมว่าดอกไม้สวยดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรัตน์ ปัดสูงเนิน เพลงชุมแพชุมเพลิน ชุมแพพลเมืองหนาแน่น ดินแดนข้าวปลาสมบูรณ์ ผู้คนล้วนมีน้ำใจ แจกให้มะเฟือง มะไฟ มะพร้าวส้มโอ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุภลักษณ์มีเงิน เพลงสายไหมค่ะ สายไหมนั้นเป็นขนมหวาน เด็กๆนั้นชอบทานกันเชียว สายไหมเป็นเส้นยาว ยว สายไหมเป็นเส้นยาวเรียว เป็นม้วนคดเคี้ยวหลากสีสันน่ากิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริภาสงวนนาม เพลงผลไม้ ผลไม้นั้นมีมากมาย มันมีขายอยู่ในตลาด ทั้งละสาทั้งองุ่นทั้งฝรั่ง ทั้งละสาทั้งองุ่นทั้งฝรั่ง เรารีบพลันไปซื้อกันเถอะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรัตนาแสงทนค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลง8นาฬิกาค่ะ8นาฬิกาเด็กๆเดินเข้าโรงเรียน เรามาอ่านเขียนเดินเข้าโรงเรียน8นาฬิกา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุวิชาจันเพ็งเพลง งานไหมขอนแก่น ผ้าไหมผ้าไหมผ้าไหม ผ้าไหมงานไหมขอนแก่น ใครๆเขาก็รู้จัก ผ้าไหม สวยงามจับขึ้นทุกปีต้นเดือนธันวา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิญญาสมีดี เพลงกบ กบ เอ้ยกบ ร้องอบอบนอนอยู่ในรู อู้หู อู้หู ที่อยู่ในรูนั้นคือเจ้ากบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิยาจันทหาร เพลงนาแห้วนั้นหนาว หนาวหนาวหนาวนาแห้วนั้นหนาวจังเลยผาหมวกผาน้องนั่นเอ่ยผาหมวกผาน้องนั่นเอ่ยพวกเรานั้นเคยไปชมหมอกกันพวกเรานั้นเคยไปชมหมอกกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอรัญญาตมนะ เพลงผลไม้บ้านฉัน บ้านฉันนั้นปลูกผลไม้เอาไว้ขายจะได้ตังค์ส้มโอแตงโมเต็มถังส้มโอแตงโมเต็มถังไม่ขายได้ตังค์ให้ฉันไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอินทิราขันธม่วง เพลงแมวเหมียวซุกซน สนามหญ้าสีเขียวมีแมวเหมียววิ่งซน แมวเหมียวมันวิ่งวน แมวเหมียวมันวิ่งวน วิ่งซุกซนชนกันไปมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิชาป้องกัน เพลงภูหลวงบ้านเรา ในภูหลวงบ้านเรานี่เอง สุดบรรเลงมีหอยปูปลา มีแม่น้ำและมีทุ่งนา สุดหันษามาเที่ยวบ้านเรา มียอดเขาสุดลูกหูลูกตา สุดอุ ลาพากันครื้นเครงอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวต้องเกรงเป็นกันเองครอบครัวของเรา